สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและเรียนปลายทางทุกคนนะคะวันนี้เป็นอย่างไรสบายดีไหมคะนักเรียน สบายดีกันทุกคนแต่มีนักเรียนบางคนนะที่ป่วยไม่สบายเป็นไข้หวัดหลายคนนะดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของตนเองด้วยทั้งนักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทางนะคะ นะถ้าไอก็พยายามปิดปากนะคะนักเรียนเพราะว่าถ้านักเรียนไม่ปิดปากเนี่ยเชื้อโรคจะแพร่กระจายไปสู่เพื่อนคนอื่นได้ทำให้ติดต่อกันได้ เวลารับประทานอาหารก่อนรับประทานอาหารก็พยายามล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะทั้งนักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทาง ชั่วโมงที่ผ่านมานักเรียนเราทดสอบใช่ไหมคะนักเรียน ทดสอบเรื่องเส้นขนานทดสอบกี่ข้อคะ10 ข้อนักเรียนทำได้หรือเปล่า ทำทันหรือเปล่าเมื่อวานนี้ มีใครทำแบบทดสอบไม่ทันมีไหมคะ โอ้โหนักเรียนต้นทางทำทันหมดเลยแต่นักเรียนปลายทางต่างจังหวัดนะคะ ต้องขอบคุณมากที่บอกว่าเร็วนะคะบอกว่าเร็วไม่เป็นไรคุณครูจะพยายามช้าลงขอบคุณมากเลยที่บอกว่านักเรียนตามไม่ทันเพราะว่าเห็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลทันก็คิดว่าทันเหมือนกันนะคะ แต่ก็คุณครูคิดว่าทันก็เลยไปเร็วนิดหนึ่งเพราะเราต้องทดสอบเวลาจบหน่วย คิดว่านักเรียนจะไม่ทันตอนนี้หยิบสมุดคณิตคิดสนุกขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบ เฉลยคำตอบกันว่านะคะนักเรียนที่นักเรียนเลือกคำตอบไว้ถูกไหม เรียบร้อยหรือยังคะนักเรียน เรียบร้อยแล้ว เส้นขนานเราเรียนไปแล้วนะคะแล้วเรียนทำใบงานส่งหรือยังคะใบงาน โอ้โหตอบเสียงดังวันนี้คุณครูก็สังเกตเห็นแล้วส่งเยอะมากเลยแสดงว่านักเรียนชอบในเรื่องของเส้นขนานแล้วคะนักเรียน ชอบเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันเนี่ย จะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงทั้งสองเนี่ยมีระยะห่างเท่ากันเสมอ ส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นขนานต้องตั้งฉากกับเส้นขนาน ตอนนี้หยิบสมุดเรียบร้อยไหมคะนักเรียน เราไปดูเฉลยคำตอบพร้อมกันเลยทั้งเรียนต้นทางและเรียนปลายทางเพราะว่าบางคนรอคอยมากเลยอยากให้เฉลยคำตอบที่ทำไปไปดูพร้อมกันเลยค่ะนะคะ แบบทดสอบเรื่องเส้นขนาน เปลี่ยนสมุดกันนะคะเปลี่ยนสมุดกันก่อน เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนแล้วมาดูซิ ข้อที่หนึ่งเส้นตรงคู่ใดขนานกัน หมายเลขใด หมายเลข4ค่ะหมายเลข4นะเส้นตรงที่ขนานกันเนี่ย นะเส้นตรงที่อยู่ บนระนาบเดียวกันเนี่ยจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีระยะห่างเท่ากันเสมอ ต่อไปข้อที่2ส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน ส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน หมายเลข3ค่ะนักเรียนบางคนนะคะ คิดว่าไม่ขนานกันนักเรียนคุณครูเคยนำเสนอนักเรียนไปแล้วว่าหรือเคยเสนอแนะไปแล้วว่า ในกรณีที่ส่วนของเส้นตรงอยู่เยื้องกันเราสามารถต่อแนวส่วนของเส้นตรงออกไปได้และวัดระยะห่าง นะถ้าระยะห่างระหว่างส่วนของเส้นตรงทั้งสองมีระยะห่างเท่ากันส่วนของเส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันต่อไปข้อที่3มุมในข้อใดเกี่ยวข้องกับเส้นขนาน นะคะก็คือกี่องศา90 องศาส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นขนานต้องตั้งฉากกับเส้นขนานถ้าตั้งฉากแสดงว่ามีขนาดกี่องศา ถ้าตั้งฉากมีขนาดกี่องศา90 องศานะคะถูกต้อง ต่อไปข้อที่4ค่ะ จากภาพเขียนสัญลักษณ์ตามข้อใดที่เป็นจริง ข้อไหนเป็นจริงคะนักเรียน หมายเลขใดคะ ภาพนี้คือส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะนักเรียนส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD การเขียนสัญลักษณ์แสดงการขนานกันเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ เส้นขนานแทนคำว่าขนานกับดังนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็นหมายเลข2ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD ต่อไปข้อที่5จากรูปข้อใดเขียนสัญลักษณ์แสดงการขนานได้ถูกต้อง ตอบพร้อมกันค่ะ หมายเลขใดคะ หมายเลข3เส้นตรงทนขนานกับเส้นตรงรสสังเกตเลยว่าเส้นตรงจะมีหัวลูกศรใช่ไหมคะนักเรียน จะมีหัวลูกศรใช่ไหมสองด้านเลยหรือสองข้างเลยต่อไปข้อที่6จากภาพในข้อใดแสดงลักษณะของส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน ภาพไหน หมายเลข3ส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นขนานต้องตั้งฉากกับเส้นขนานและมีระยะห่างเท่ากันหรือมีความยาวเท่ากันนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่7จากรูปส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน ใช่เลย ใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ หมายเลขไหน ฝั่งนี้หมายเลขไหนเอ่ย หมายเลข1ฝั่งนี้หมายเลข1ค่ะหมายเลข1ถูกต้องค่ะ ส่วนของเส้นตรง IO ขนานกับส่วนของเส้นตรง JM นี่ค่ะ เห็นชัดเจนไหม นี่ IO อยู่นี่ส่วนของเส้นตรง IO อยู่ตรงนี้ ขนานกับส่วนของเส้นตรง JM อยู่ตรงนี้เห็น JM ไหม เห็นหรือเปล่านักเรียน เห็นกันนะคะ ต่อไปข้อที่8จากรูปข้อใดคือระยะห่างของเส้นขนาน จากรูปข้อใดคือระยะห่างของเส้นขนาน อัควุฒิข้อไหนลูกอัควุฒิเลือกข้อไหนลูก หมายเลข2ถูกต้องค่ะนะคะ คือส่วนของเส้นตรงบทส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นขนานต้องตั้งฉากกับเส้นขนานเห็นมุมฉากไหมคะนักเรียนนี่ค่ะ90 องศานะคะต่อไปข้อที่9ตัวอักษรภาษาอังกฤษในข้อใดที่มีเส้นขนานมากที่สุด ตัวไหน ดูให้ดี อ้าวฝามือหมายเลขไหน บางคน3บางคน2เอ๊ะเพื่อนบอก2เราเลือก3เราจะถูกไหมเนี่ย หมายเลข2ผิด หมายเลข4ผิด สุพนัทหมายเลขไหน หมายเลข3ถูกต้องค่ะเก่งมากหมายเลข3ค่ะ ดูค่ะดูยังไงส่วนของเส้นตรงเส้นนี้1เส้นเส้นนี้1เส้นขนานกัน1คู่แล้วส่วนของเส้นตรงเส้นนี้1เส้นเส้นนี้1เส้นขนานกันก็เป็น2คู่ดังนั้นมากกว่าไหมนะคะนักเรียนอ๋อหรือยัง อ๋อหรือยังไม่เข้าใจ อ๋อหรือเข้าใจแล้ว ใครยังมองไม่ออกตัว W ตัวอักษร W นี่ค่ะนักเรียนส่วนของเส้นตรงแค่นี้เห็นไหม1เส้น2เส้นคู่นี้ขนานกันแล้วก็ส่วนของเส้นตรงคู่นี้1เส้น1เส้นก็เป็นคู่นี้ขนานกันก็เป็น2คู่นะมีเส้นขนานมากที่สุดเลย อ๋อแล้วทราบหรือยังคะ ทราบแล้วอาควุฒิทราบหรือยังลูก ต่อไป ข้อที่10จากรูปข้อใดถูกต้องโดยที่ส่วนของเส้นตรงพรขนานกับส่วนของเส้นตรงวส ข้อไหนถูกต้อง หมายเลขไหนคะ หมายเลข2ถูกต้องค่ะส่วนของเส้นตรงจตยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงชมส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นขนานต้องตั้งฉากกับเส้นขนานและมีระยะ ห่างเท่ากันก็คือมีความยาวเท่ากันนะคะนักเรียน ดังนั้นหมายเลข2ส่วนของเส้นตรงจตยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงชมถูกต้อง รวมคะแนน นักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทางรวมคะแนน ใครได้10คะแนนเต็มเลย มีไหมไม่มีแต่ปลายทางน่าจะมีนะ9คะแนน9คะแนนมีอยู่2คนปรบมือดังๆให้คนเก่ง8คะแนนเสร็จแล้วจะได้กลับไปลงคะแนนคุณครูจะได้ลงคะแนนได้ถูกต้อง1 2 3คนปรบมือ7คะแนน1 2 3 4 5 5คนเอาปรบมือ6คะแนน1 2 3 4 5 6 7 8 9คนมือลงไม่ต้องปรบมือ5คะแนน 1 2 3 4มือลงต่ำกว่า5ที่ต้องไปซ่อมกับคุณครูนะ1 2 3 4 5คนนี้ที่ต่ำกว่า5นักเรียนต้องไปซ่อมเสริมกับคุณครูนะคะชั่วโมงซ่อมเสริมชั่วโมงสุดท้ายคุณครูจะมีแบบทดสอบไปให้นักเรียนซ่อมนักเรียนจะได้ผ่านถ้านักเรียนไม่ซ่อมนักเรียนจะไม่ผ่านใช่ไหมคะนักเรียนนะคะจะได้มีคะแนนครึ่งหนึ่งที่จะได้นะคะหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งถ้านักเรียนทำได้ก็จะได้ผ่านในเรื่องของเส้นขนานเพราะว่าเวลาเรียนจบหนึ่งเรื่อง คุณครูก็ต้องให้ทำใบงานหนึ่ง ใบหรือ1ชิ้นงานใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็ทดสอบกี่ข้อ10ข้อนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางก็พยายามอย่าขาดเรียนนะช่วงไหนที่นะจำเป็นจริงๆถึงจะขาดแต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขาดเรียนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีคะแนนกับเพื่อนๆนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและปลายทางสำหรับเส้นขนานก็กลับไปทบทวนเองที่บ้านเลยทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะให้ไปทำแบบฝึกคณิตคิดสนุกกันต่อ จะข้ามไปกลัวนักเรียนบอกว่าวันนี้ไม่ได้คิดแบบฝึกคณิตคิดสนุกเลยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันต่อเลยนะใช้สมุด คณิตคิดสนุกเหมือนเดิม วันนี้คงไม่ยากทุกคนอ่านพร้อมกันเลยค่ะข้อที่1